ช้อปปิ้งออกมาหมดตัวตัวปิวเบาเลยจ้า เอ้ยมาดู <laughs> แอบดูไม่ได้นะจะบอกให้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเครื่องเขียนสนุกๆของมะปางนะคะ และถ้าใครอยากจะดูไลฟ์สไตล์กินเที่ยวเล่นสไตล์มะปางก็ไปติดตามได้ในช่องมะปรางน้อยค่ะ ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง maprang noi รีวิวเครื่องเขียนนะคะ วันนี้ค่ะเรามีภารกิจก็ คือตอนนี้ใช่ไหมมันก็ใกล้วันคริสต์มาสแล้ว เราก็เลยอยากจะมาแบบว่าเลือกของขวัญให้กับน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นยูทูบเบอร์สายแบบน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะมาเลือกอะไรนี่ร้านน่ารักมากเลยมันจะมาอยู่ที่ร้านอะไรนะ หนูก้อยช็อปแก อยู่ที่ราชพฤกษ์นะคะ อยู่ตรงเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์เลยไปดูกันดีกว่านะคะ คือคนที่ปางจะให้ของในครั้งเนี้ยคือแบบ นางชื่อ เฮ้ยเราต้องอุบไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเรากลัวว่านางจะเห็นคลิปนี้ของเราก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์นะคะ จุๆบอกไว้ก่อนเป็นความลับโอเคปะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลือกของกันเลยดีกว่าไป แกเกมบล็อกมินิอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ เฮ้ยเก๋อะเป็นแบบว่า เห็นปะ ห้อยได้ด้วย น่ารักมาก ตรงนี้เป็นส้นปากกาแก น่ารักน่ารักจังเลยอ่ะมีดินสอด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่เป็นดินสอที่แบบว่ามีสี นี่ดูไส้เขาดิ เห็นป้าไส้สีม่วง อันนี้เป็นของยูนินะคะ อันนี้น่าจะนำเข้ามานะ นี่ สีเต็มเลย น่ารักมาก นี่เป็นปากกาสีอ่ะ ซาลาซ่านี่เมื่อกี้แอบเห็น อันนึง นี่ซาลาซ่าตัวนี้ อยากได้มาก เห็นว่ามันเป็นสีแบบว่าสายรุ้งอ่ะ มันไม่มีขายในไทยอ่ะ มันต้องนำเข้าเท่านั้น มันต้องได้แล้วเนี่ย มันต้องโดนแล้วเนี่ย น่ารักมากอ่ะ ยังลบแกยังลบ นี่ไอศครีม น่ารักปะ อันนี้แอบเคยรีวิวนะ จะบอกให้ ไปหาลิงก์ดูกันได้ น่ารักมาก คือมันลบสะอาดแล้วมันก็น่ารักมาก น่ากินมาก มีหลายธีมมากนะคะ อันนี้อะไรอะ มีของเล่นด้วยนะเธอ ดูสิ น่ารักวะ นี่มี LOL ด้วยอะ มี LOL ด้วยอะ Decolas ใครแบบสาย Decolas อะ ต้องมาดูมุมนี้เลยจะบอกว่าหลายลายมากมาดูมาดูสแตมป์แก มีหมุดสแตมป์หลายสีมากจริงๆดูดิ ใครชอบแบบตัวปงตัวปั๊มนะคะ ต้องมาจัด ดูดิ เป็น palette แบบ สีสวยมากเลยอ่ะ สีแนว glitter อะไรอย่างงี้วิบวับก็มีนะ ที่สำคัญที่ร้านเขามีเหมือนกับแบบมินิรีวิวอะให้เราอย่างเงี้ย เออน่ารักอะดูดิ มีหลายสีมาก มีตัวแต้มเยอะมากอะ โอ้ยหนูมาลีอะแม่มาลี น่ารัก ชอบอะ อยากได้ มันเป็นแบบสมุดวาดรูปเห็นปะสอนวาดรูปหมดเลย น่ารักมาก ดูสิเขาจะสอนตั้งแต่แบบ step by step อะ สำหรับคนอ่อนการวาดรูปอย่างเรานะคะ เราก็อยากจะได้มาครอบครอง ทอมโบ อยากได้อะ แต่แพงนะเนี่ย คือจะบอกว่าเราเคยลองใช้ทอมโบในการเขียน calligraphy ใช่ป่ะ แล้วมันเขียนดีมาก แล้วมันก็แบบว่าการแบบบังคับเส้นอะมันทำได้ดีมาก เหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบว่ามือใหม่ อยากจะลองเริ่มเขียน calligraphy แนะนำทอมโบเวอร์ มีหลายสีมากมาดูดิ ที่นี่มีแบบว่าปากกาพวกปากกาหัวที่เอาไว้เขียนพวก calligraphy หลายยี่ห้อมากๆเลย ทุกคนก็มาลองดูกันได้นะ มาดู ดูนี่ดิ อันนี้แบบมันน่ารักมาก ฉันน่าอยากจะได้มากเลยอันนี้เท่าไหร่520 นี่คือแบบว่ามันเป็นแบบสีน้ำที่เหมือนกับว่าเราสามารถบิดออกมาได้บิดออกมาได้บิดออกมาได้แบบนี้มันดีค่ะคือมันสามารถแบบว่าเป็นจานสีได้ในตัวมีแบบปากกามีแบบพู่กันแท้งใช่ไหมแล้วก็มีสีทุกอย่างก็คือเราสามารถแบบว่าพกอันเนี้ยแล้วเราก็วาดได้หมดเลยที่ไหนก็ได้อะไรก็ได้พกพาสะดวกเวอร์นะคะถ้าใครมีงบนะคะแนะนำ500 กว่าบาท เฮ้ยน่ารักปะตุ๊กตา นี่คือ Santa Claus is coming to town
ยังไม่ถึง
เอาเหรอ นี่ก็มันใกล้วัน christmas แล้วไงก็เลยต้องมาเลือกของขวัญไงนี่กระเป๋าเขาก็มีขายนะ สติกเกอร์ ไออันนี้เจ๋ง สติกเกอร์แบบ นูนแบบสามมิติอะไรอย่างนี้แล้วก็ข้างในก็มีแบบว่า glitter วิบวับเห็นปะ เก๋มากเก๋มาก เฮ้ยเขามีโปรเว้ย เขามีโปรเขามีโปร นี่อันนี้เขารักมากเลยอ่ะ ดูดิ ยางมัดผม อยากได้ ฉันเป็นสโนไวท์เฮ้ยมันเข้ากับชุดพอดีเลยอะ ฉันเป็นสโนไวท์ นี่จากเรื่องอะไรทุกคนมีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไร เฮ้ยเรื่องอะไรมาคอมเมนต์บอกคอมเมนต์บอกใครชอบตัวไหน เฮ้ยยังธีมแบบธีมเจ้าหญิงมากอ่ะ เห็นปะ คิวว่า ออโรรา ซินเดอเรลล่า ลาพันเซล อันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะลาพันเซลต้องใช้ที่มัดผมนะคะผมนางเยอะแล้วก็ยาวมากนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มภารกิจในวันนี้นะคะนั่นก็คือ ช้อปปิ้งยังไงให้คนรับของนั้น happy ที่สุดนั่นเองนะคะ ตื่นเต้นวะคือน้องคนที่พี่ฟางจะให้ของใช่ปะนางมี character ที่แบบว่าเนิบๆหน่อยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชอบจดชอบเขียนนะคะแล้วก็ชอบโทนสีแบบพาสเทลคุมโทนอะไรงี้ และที่สำคัญชอบเครื่องเขียนของกระจุกกระจิกเหมือนดิฉันนะคะ คิดว่าเป็นใคร นี่รู้สึกว่าแบบ ใบ้ที่แบบว่ากว้างมากเลยนะคิดว่าไม่มีใครทายถูกแน่นอน
เออแล้วถ้ามีน้องๆทายถูกอะพี่มะปรางเต้นโชว์ปะล่ะ
เฮ้ย เต้นไม่เป็นอ่ะก็ได้คือถ้ามีคนทายถูกนะจะเต้นโชว์ให้ดูเลยอยากจะได้เพลงอะไรก็คอมเมนต์บอกมาเลย
คือถ้ามีคนทายถูกจะเต้นโชว์ให้ดูเลยจ้ะจะได้เพลงอะไรก็คอมเมนต์บอกมาเลย
คือทุกคนต้องตอบนะคะตอบว่าแบบว่าคิดว่าเป็นใครนะคะที่ปานจะเลือกของขวัญให้ในครั้งนี้ใน christmas นี้นะคะถ้าทายถูกนะ เต้นโชว์เลยก็ได้ <gasps> เต้นโชว์จะเต้นโชว์กันโอเคงั้นเดี๋ยวไปเลือกของก่อนนะคะ คิดว่าต้องชอบแน่ๆเลยอะ
ไม่ให้ดูหรอก ให้ดู แบ่ง อย่ามาแอบดูนะ
รอคิดตังค์ก่อน ช้อปปิ้งออกมาหมดตัวตัวปิวเบาเลยจ้า <laughs> นี่คือของที่เราช้อปปิ้งมาทั้งหมดนะคะนี่เลย เห็นไหม ได้มาถุงใหญ่มากแล้วก็นี่ได้บัตรสะสมแต้มมาด้วยนะจ๊ะ ต้องสะสมให้ครบมีกี่ดวงเนี่ยแล้วก็จะได้แบบตามนี้เนาะ เอ้ยมาดู <laughs> แอบดูไม่ได้นะจะบอกให้ เราแบบว่าต้องเก็บเป็นความลับสุดยอด แล้ววันที่ 25 นะคะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เอาไว้นะคะต้องกดกระดิ่งนะคะทุกคนเพราะไม่งั้นทุกคนก็จะแบบไม่รู้ว่าพี่ปางนะจัดของให้ใคร ใช่แล้วก็มาคอมเมนต์กันข้างล่างเยอะๆนะคะ คิดว่าพี่ปังจัดของให้ใครคอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะ ที่สำคัญนะคะวันที่5นอกจากพี่ปังนะคะ จะเอาของเนี้ยไปให้กับน้องคนนั้นแล้วนะคะ พี่ปังก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับน้องๆทุกคนค่ะ เป็นเซตเครื่องเขียนสุดแสนจะอลังการงานสร้างมากๆเลยพี่ปังจัดเองกับมือนะคะ จะบอกให้แต่ว่าจะใบ้ให้นิดนึงนะคะ ทุกๆคนนะคะ ที่จะได้ของขวัญจากพี่ปังนะคะ จะมีสิ่งนี้ค่ะ เฮ้ยเป็นไงเห็นทันนะ เฮ้ยเห็นทันวะนั่นแหละสิ่งนั้นนะคะอลังการงานสร้างสุดๆใช่ปะอันนั้นมันแค่หนึ่งในของขวัญชิ้นหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าของพี่ปังต้องมีความอลังการงานสร้างกว่านี้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นต้องรีบกดกระดิ่งนะคะ กด sub แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์เยอะๆนะจ๊ะแล้วเจอกันกับคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย25เจอกันนะจ๊ะ